สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมพามาชมนะครับปั๊มมารุยาม่านะครับ MS 600F นะครับ ตัวนี้เป็นปั๊ม5สูบนะครับผมเปิดดูภายในนะครับว่าภายในยังดีอยู่ สภาพโดนกัดกร่อนไหมครับก็ยังดีนะครับท่อน้ำสปริง เด้งเหมือนปกตินะครับไม่มีรอยกัดกร่อนนะครับสวยนะครับ ส่วนปลอกนี่ก็แกะดูนะครับดูภายในนะครับก็ลูกปั๊มยังแน่นอยู่นะครับ ปลอกก็ไม่มีรอยนะครับลูก25มิลนะครับใช้ตัวเดียวกับปั๊ม6ขุนบ้านเรานะครับใช้ตัวเดียวกับรหัส3นะครับรหัส410 310นะครับ253 252นะครับ ตัวเดียวกันนะครับ5สูบนะครับทางน้ำเข้าวัดได้25มิลตรงนี้นะครับแต่ว่ามันโตครับ นะครับไปหาตัวนี้หมุนออกนะครับแล้วก็ไปซื้อใส่ได้เลยนะครับ สภาพปกตินะครับหมุนได้ปกตินะครับผมล้างมันเลยสีเลยถลอกนะครับตนไอ้น้ำแรงดันจากปืนฉีดนะครับ สีหลุดเลยนะครับ นี่ครับ มีสักหลาดเหมือนกันนะครับถอดออกก็เหมือนปั๊ม3สูบนะครับ หยอดน้ำมันนะครับ นี่นะครับดูหยอดน้ำมันนะครับ ท่านใดชอบความแรงก็จัดเลยเลยครับตัวนี้หาไม่ได้นะครับหายากนะครับ ตัวนี้ก็มันจะฟรีนะครับถ้าเราปล่อยกระแสไฟเข้าไปตัวนี้จะทำงานนะครับเหมือนหน้าคอนแทคแอร์รถยนต์นะครับ นี่ครับสายไฟอยู่นี่นะครับ นี่ครับ ถอดดูนะครับเพราะว่า จะได้ไม่ต้องเสี่ยงดวงนะครับเพราะว่าปั๊มผมต้องถอดดูนะครับว่ามันสึกมันอะไรไหมข้างในปลอกนี้นะครับ ปลอกหนานะครับลูก25มิลนะครับ ใช้ตัวเดียวกับมารูนะครับมารูไอรหัส3รหัส4นะครับ หาอะไรได้ง่ายเลยนะครับโอลิงข้อต่อนี้ก็ใช้ร้านรถยนต์มีขายนะครับ นี่ครับเป็นปั๊มที่น่าใช้อีกตัวนะครับ5สูบนะครับ1 2 3 4 5นะครับ1 2 3 4 5นะครับ ท่านใดสนใจก็ รีบเลยนะครับไม่ค่อยมีนะครับไม่เจอเลยนะครับ หาไม่ค่อยได้นะครับ5สูบนะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับขอบคุณครับ